สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมช่องสาวสุยบ่าวใจได้อพี่น้อง ได้ยินเสียงแว่วๆพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงสั่งหน่อยเพราะว่าลายมือเลยพี่น้อง บ่ได้เห็น ป้าลุงคือสิฮอดคิดฮอดน้องอาเต้นะพี่น้อง พูนได้ยินเสียงแว่วๆอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ได้ยิน แจ้วๆอยู่ บ่ได้เห็นลายมือก็คิดฮอดคือกันบ่ใจก็คิดฮอดพี่น้อง ไปไปเบิ่ง กำลังไปหาเพิ่นพี่น้อง ไปลงหาดเพิ่น ดอกไม้เมียเขียวก็งามนะพี่น้อง ต้นมะม่วงก็ มันสุดยอดพี่น้อง มีแต่หมากคักๆ หมากบางใหญ่ๆพี่น้อง ก็สิเห็นแล้วล่ะ หลังจากที่หลายมื้อบ่ได้เห็นบ่ใจก็บ่ได้เห็นคือกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปนำแม่เพิ่นอ้าว อาบน้ำอยู่พี่น้อง โอ้ยอยากจะเฮ็ดปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้แหละมาเฮ็ดหยังมึงหามเฮ็ดหยัง บ่ให้ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายนี่บ่ได้ถ่าย มึงหามเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ หึ มึงหามเฮ็ดหยัง อุ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าใกล้ก็บ่ได้บ่ให้เข้าใกล้อีกพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไปได้ของกินมาเกือบเสียพี่น้องเอ้ย เออ เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องปลาลุงเอ้ย งามงาม โอ้ย
ฟังแต่ใจห้องเลยลูกหละไปเอาเอาเกิบบักลาเกิบบักลาป้าอยู่ใช้มือนะฮะ
นี่พี่น้อง แล้วเกือบบังหำบ่ ไปบ่ เฮ้อ
โดยโดยห้องกับเขาใจห้องนั่นนะ
อาบน้ำแล้ว
ดีมดู
พี่น้องเอ้ยก็สิเฮ็ดปีนะพี่น้องเอ้ยกันขอไก่ก็ได้
สบายดีให้ใจมึงดู
ว้ายเพิ่น
บอกว่าเราแค่เนาะ
โดยจระเข้จระเข้โอ้นั่น
เป็นโอเคพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำเด้อสบายดีพี่น้องอาบน้ำน้ำเต้เด้อ อาบน้ำน้ำแข็งน้อยเด้อ
งูจระเข้มีน้ำ
แม่นมือจระเข้น่าน่ะ อ่านคนอยากไปจระเข้สบายดีพี่น้อง
โอ้ยลอยลงเรียงลงเรียงพี่น้องเอ้ย
จระเข้รักไปเซเว่น
นั่นจระเข้จะไปเซเว่นมันเป็ดงามตี
จระเข้อยากไป
จระเข้ว่าวแล้ว
โดย <laughs> อืม เอองามงามบาดเองงาม
เออ เอาเขาตาพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าอัน้อันจระเข้บื้นขึ้นคันเลยจระเข้บื้นขึ้นนี่
เอ ย
เอา
ลายมือเลยพี่น้องบ่ได้เห็นพี่น้องว่าปลาลุงบ่ได้เห็นลายมือเลยกินฮอดบักหำ พี่น้องเอ้ยไปเซเว่นอีกแล้วสบายดีปะลุงดู
บาดีปะรุง
เอ้ย
ไปเที่ยวเล่น
ครับ เราจะได้ไปเซเว่นบ่บ่จะไปเซเว่นอีกบ่
ไป ไปเตะแบนดองการ
เออ
พ่อหมูไปหมูไปเตะแบนดองการ
อ๋อเจ้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นลายมือเว้าเกี้ยงกว่าเก่าอีกได้อพี่น้องเอ้ย
ใจพาไปเซเว่นเด้อ
มึงห้ามสิเอาเกิบ
บ๊ายบาย
ห้ามสิไปเอาเกิบอีกบ่
โอ้ย
โอ้ย
หมูไปเอาก่อนแล้ว
โอ้ย
เอ้ยน้องเอ้ย
หมูไป
เกือบเสียมื้อนั้นไปใหม่มื้อนี้
เตะแบนดองการตอนนี้แล้ว
เออบัก
หมูไปเทเว่นตรงกลาง
ใจเลยนะ
โรงเรียนไหน
เฮ้
ตรงกลางลง หมูหมูไปเทเว่นตรงกลาง
ไปต่อพี่น้องเลย เอาเอานั่งดีๆไว้นั่งดีๆ ไปใส่อีกเลย
บ่ได้คนน่ะ
พี่น้องเลยน้องอาเต้มาซื้อของ
การ
我那大个。
มื้อนี้ จากอาบน้ำแล้วก็มาซื้อของนำพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้อง มาพี่มาพี่อย่าไปจับของเพิ่นนะ
哎，不是，哎，这样的电话来了，来来来，我了。
บ่จัก หลาน
我晓得，我跟你讲的。
เขาสิล้างนัดให้
นี่ครับ
啊，
เกิดรถมาแต่สวรรค์เด้
嗯嗯嗯，刚弄马上了。
อาเต้มาซื้อ
还有么子吗？
มาซื้อของนำพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเลย
嗯嗯。
啊，别拿了，就那个了。
มานั่งมอๆแม่ๆอย่างพี่น้องเล่นนี่ก็ได้ทำ
哎，昨日讲的，我们讲的，我妈你讲来过来讲哪个讲的？
จะได้เข้าเซเว่นดีใจว่าซั่นมาแล้วก็สิได้เข้าเซเว่น
我你要讲这便宜，要是中国是个七星品哎，
<laughs>
毛的哎，
โจ
你算加点呐。
มาเอาคลิปมึงเนาะโจโจ
我是没算错哎，
ผมมาบ่
别个是本身我以为几是没卖批发，我讲那大家，如果卖把。
ตัวนั้นมัน
ดักนี่ดักนี่
ใช้ง่าย
อยากขึ้นมาพี่น้องเลย
น้ำมือโนมเด้อ
มากกว่า
มันบ่แม่นมันหักได้ มัน รถมันมีหลายรุ่นนี่
ยังได้รถอีกแล้วพี่น้อง
ปืน มันใส่ปืน จะบ่แตกบ่บ่เนาะเมือง
โอ้ยมันก็เรียบร้อยแล้ววะ
ปล่อยลงดูปล่อยลงดินลงดู
เอาอีกแล้วพี่น้อง
ง่ายใส่อาหารให้ก่อน เอารถนั่นน่ะใส่ถ่านก่อนแล้วทำเปิดให้เบิ่งซะก่อน
อ่ามาแล้วพี่น้อง
โยนกับ โยนกับพ่อแล้ว
ห้อยเล็บด้วยเนาะแดงยังคืงอยู่
เออ
ยุมน้ำบ่ทัน
โยนน้ำอีกแล้วโยนคันใดล่ะ โยนคันใด
เจ็ด
ยนต์ยูเครนเนี่ยบ่ป้าโยนรัสเซียยนต์ยูเครนได้ถึงได้ ได้บ่ยนต์สงครามได้ดิ
มันจิพอหึงอยู่บ่
มันมีคนและคนขับ
<laughs>
คนขับนั่น
น่ะโบดมัน
ใส่ถ่านในเบิร์ดซองเด้อใส่ใส่ให้ยศเนี่ย
ยังได้ต้องเอาพี่น้องเอ้ยคันบ่เอาบ่ได้ อ้าวอ้าวอ้าว
ได้เอา ไปส่งตัวเรียนมัน ก็ได้
มันบ่แล่นละบาดนี้ เอาอะ
เอา
<laughs> ต้องได้เคาะซะก่อนนี้นะ มันมีเครื่องเดียวนี่บ่ เออเอาคันใหม่มาเบิ่งดู
มาใส่คันนี้มา ครับเบิ้งใส่ถ่านซะก่อน
เอาถ้าเอารถก่อนถ้าเอารถก่อน
ใส่ถ่านซะก่อนพี่เอาถ่านมาใส่พี่
มันสิหักแล้วแหละเอารุดแล้ว <laughs> มารุดแล้วเบิ่งเบิ่งใจให้ พี่น้องเอ้ย
ฮะ
เอาตัววุ่นวายมากกันเลย
ไม่ร้องเพลงมันร้องเพลงบ่เป็นได้ มันบ่เป็นร้องเพลงได้นั่นได้
อืม
อย่าไปเฮ็ดได้เพราะคนขาดได้
เออ เอา
มันอยู่เขตไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ได้แล้วมือนี้มึงเต็ดมือนี้
เออ
อ่า
อ้าว
มามามาพี่มาพี่ มามามา
พอพอพอคันเดียว เออ ได้เลยบัดนี้
เอาเอาเอา
อย่าเฮ็ดมันจะมากระตายเลย
อย่าไปบีบมันตีก็ปล่อยมันบินสิ เอาหลุดแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งนั่นน่ะไปหาเลาะเล่นดึง
ยนต์ยูเครนไปเลย
เอาเอาเอา
ไอ้
เจ็ด ไล่มั่วไปเลยพี่น้องเอ้ย
พี่เด้อพี่เด้อ
มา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  มาไว้
น่า
ไล่เลาะมั่วเลยพี่น้องเอ้ย
ยนต์ยูเครนไปแล้วป่ะ
บ่ได้สนใจน้ำผู้ใดเลย
เออปล่อยปล่อย
ได้เลย เอามันเอามือคูบไว้จะนอกกระมุนแล้วขนาดนั้นน่ะ
ป้าป้าจะนำมันตาย
พี่น้อง
เออไปเอง
ทิมแล้ว <laughs> ทิมแล้วพี่น้องไปเอากันใหม่
ป้าป้าพี่
มาเอาพี่มาเอาตัวพี่
มัน
ถิ่มเลยพี่น้อง
มันจะได้แล้วงาม
เอาตัวได้งาม
พอแล้วพอแล้ว
ยังคือน้ำมันรถเด้อ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาสองเพจมือหนึ่งจ้ะเป็นมือสองไหม
เออ จะได้โอ้ยสิเข้าตลาดยัดโควิดแต่กระดิดบ่อยากลง
เอาเลยพี่น้อง เอาว่ายอมปิดดัง
ยัดโควิด ได้หมู่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ โตจักบ่
กินอยู่ละโควิด
ไปบ้านโตแล้วนี่
อืม
ดู
ลูกเบาไก่พี่น้อง
เอาไก่พี่น้อง
ลูกเบาไก่เพิ่น
สามสิบสามสามสิบสี่เป็นสามสิบ เต็งกันดู ยันบ่แพ้น้ำหนักหมอนี่ดอก
โอเคเด้อ
ลูกเบาไก่พี่น้องเอ้ย
ไม่ถามว่าอุ้มขึ้น
บ่เลยแต่ข่อยยังอุ้มบ่ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
เอาไว้นี่แบกจอมให้เรามันข่อยจะไป
เอ้ยสายปวดมา ซื้อของก็บ่เป็นซื้อของพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี สี่ทุกท่านครับชมสองสามสี่หัวใจ เอ้ย สบายดีปะลุงไหม
ใช่แบบ
แซ่บแซ่บเอิ้นปะลุงกินได้ไหม เอิ้นปะลุงกินได้ไหม
น้ำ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 
อ้าว
เบิดกระป๋องบ่มี
น้ำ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 
โอ้ยเซ็ตหน้ากล้องมุนไปเลย เอิ้นปะลุงกินได้ไหม
น้ำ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 
กินน้ำเต้เนี่ยเด้อสิ
น้ำน้ำเด็ดด้วยน้ำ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 
เออ ไปพี่น้องไป
น้ำน้ำน้ำเลย
เดิน
พี่น้องเอ้ย ตัวปัญหามาวุ่นวายตลาดแตกห้องเข่งข้างเข่งข้างถ่ายคลิป
นี่กระตาพี่
ไปกระตาบังคับเลย หื เห็นบ่เอื่อยนะ นี่
เอานี่ ตามดูเกิดเห็นบ่เกิดมันน้องเห็นบ่ มามันน่ะลืมเกิด ญาติเด็กน้อยเอาไปนานเด็กน้อยเห็นลิ้นอยู่ในหนา เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาบังคับเอาหยัง
ปลาตัวนี้โมเมนต์ของอันเซเว่นนี่นี่นี่ นี่บังคับเอาตัวนี้
ใส่ใส่เออใส่ซะ
เออเอาไป
ของเขา
ของเขา
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วคุณ ที่เดิมคุณมันบ่แม่นอันนั้นนะ ทางหลังพี่
มันโมเมนต์ได้กินได้ทางนั้นได้
โอ้ยคือนั่งคักเลย
นี่
เซ็ตบ่บาดนี้นั่งคักก็ดอกบาดนี้ ฝุ่นสไลด์ไป
อ่าโอ้
พี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ ลองดูมันเอายังเลยดิ
นั่งคัตมาดเอาผู้พี่น้องเอ้ย ก็เอาทุกอย่าง ทุกอย่างที่ขวางหน้าเพิ่นพี่น้อง
ปลาโตหนังตู้ผัก
อ้าว สไลด์ <laughs> เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ยังแล้วนะ
บ่วงมันเด็ก
บ่วงมัน
ฮะ
มันบ่มีแล้วของมันมีแบบน่ะ
บ่วงมันเด็ก
เอ้าบ่วงมันอยู่ไส
บ่วงมันก็มองดู
อืม
บ่วงมัน
บ่วงมันอยู่ไส เอาเลือกเอานำไหม เอานำไหม
ในบ่วงมัน
เฮ้อมันบ่มีบ่วงนะบักล่ะเด้บ่วงในมือบักหำน่ะ
ถอย
อืม
ถอย
ในมือบักหำมันแหละบักหำจับอยู่น่ะ แม่นน่ะในมือบักหำนั่นน่ะบ่วงมันแหละน่ะ เออบ่วงมัน เออ เอาตัวใดอีก อืม เอาซ้ำสิเอาพี่น้องเอ้ย อ้าวลิปสติกอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้เมื่อฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเอาแล้วก็ได้เบิดอยู่นี่ ดึงเอาดีๆอ่า โอ้ยปลาลุงไงไปก็เลยปั่นป่วนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลาลุงกินฮอดก็พอดีเห็นพอดีพี่น้อง พอพอพอจะเอาจักอัน
เอาตัวใดมา
เอาตัวใดอีกบาดนี้ ไปอีกแล้วพี่น้องบ่ได้ยอมได้บ่ทันได้เบิดเดี๋ยวนี้ได้ <laughs> เอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหนเอาเอาตัวไหนบังคับจะเอาตัวไหน เอาตัวนี้ เออ
เขาไปตายดับเลย
เออของใจบ่ นี่นี่นี่เอาตัวนี้นะ เอาตัวนี้อ่า
เขาไปตายจน
เออใช้ของ ของเถ่าเด้ ของเถ่าเด้
อืม
ของเถ่าตัวนั้นบ่เถ่านะ อืม พอบ่ พอเดี๋ยวสิอาร์ตได้
กูหาผู้อีนั่งก่อน
เออไปไปไป ไปไปไปซื้อก็ซื้อ โอ้พี่น้องเลย ยังบ่พอ อ่ะออกมา ออกมา
บ่เฮ็ดต่อ
เออเท่าบ่ห้ามอยู่เทิงไปขึ้นรถขึ้นรถมาเอานี่ครับ
อยู่ทางคุณ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงก็ตะกุยกันเด้อพี่น้องไปละ